And then this one and this.
This one bún chả.
บุญจ่าโอ เค
Bún chả is very famous for it. And this one phở. Phở.
อ่าฮะ
Phở number ten. Number ten is number one.
อ่า
Yeah.
อืม อืม
Okay. You can take it.
โอเค
Better for you.
โอเค
Okay.
โอเค thank you so much ขอบคุณนะคะ
อีกเช้าวันหนึ่งที่ฮานอยเวียดนามนะคะกูอยากกินกาแฟไข่
อ่าอะไรกำเมินกำเมิน ขอบคุณนะโอเค เดี๋ยวเราลุย
กูก็เลยถาม reception ของโรงแรมค่ะ ทีนี้เราเดินออกมาแล้วนะคะ นี่เจอคุณแม่นะคะ
โอเค sorry
เราถ่ายทำแล้วคุณแม่ไม่โอเคนะคะ การถ่ายทำในครั้งนี้ โอเค แล้วก็ไม่
อ๋อ อันนี้
โอเคค่ะ
what is
หมายถึงว่าไม่ว่ากันนะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะ ก็จะเจอร้านที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะ ลวกเส้นอยู่ แต่ว่าจุดประสงค์ของเรานะ เรายังอยากกินกาแฟไข่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ ก็ดูเขาลวกเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะ ก็คล้ายๆบ้านเราอะค่ะ มีรถจี๊ปทหารเวียดนามขับในเมืองด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกดีค่ะ เดินมาถึงตรงนี้แล้ว เป็นผลไม้หรือผักอะไรคะเพื่อนๆทราบไหม
What this?
มันคืออะไร ช่วยบอกทีนะคะ ถ้าใครทราบ เห็นเขาบอกว่าเหมือนเป็นแบบ Big Hand Buddha ค่ะ ก็คือเหมือนมือพระพุทธเจ้าอะค่ะ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มีดอกไม้ขายนะคะ มันดอกทิวลิปหรือเปล่า อ่า ถ้าเกิดว่าใครมีคู่รักนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อให้กันและกันได้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็เหมือนมีรถ วี ไอ พี นะคะ ผ่านมา เหมือนเป็นคณะทัวร์เลยอะค่ะ ก็มีหลายคันเลยค่ะ ขับอ้อมเมือง เดินไปเดินมานะคะ ก็เห็นร้านไอติมอีกแล้วค่ะ กูเป็นคนที่ชอบกินไอติมมากแน่นอนนะคะ ต้องเดินเข้าไปสั่ง
This how much? Thank you. ได้มาแล้วนะคะเพื่อน มีความเป็นนม ไม่นานร้านนี้นะ อร่อย อันนี้หมื่นดอง ประมาณสิบสี่บาทค่ะ ไป เรากินไประแวงไปนะ ก็ต้องข้ามรถ ไอ้ข้ามถนนไปด้วย อร่อย
เดินเลาะเมืองเราก็จะเจอแม่ค้าที่ขายผลไม้ด้วยจักรยานเป็นระยะระยะนะคะ อารมณ์ให้ความรู้สึกเหมือนที่อยู่ประเทศไทยเลยอะค่ะ อันนี้ลูกส้มหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่รู้สึกว่าน้องเขาลูกใหญ่มาก เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเป็นส้มพันธุ์อะไร ถ้าเกิดว่ามีคนทราบนะคะ ก็แจ้งกูมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะมาอีกแล้วค่ะ สายชิมอย่างกูต้องไม่พลาดค่ะ ชอบมากเลยพวกสตรีทฟู้ดพวกน้ำหรือขนมที่ขายอยู่สองข้างทางนะคะ อยู่ริมฟุตบาทนี้อยากจะชิมให้หมดเลยนะคะ
Yes. And then yes. And mix together, right? Orange and white. Jelly. Yummy. Oh, okay. Oh, little. And what is orange lemon? You mix together or you mix with other? <laughs> Many ingredients. Oh, with sugar cane. Okay. ได้แล้วนี่ โอเค ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ถนนอะไรเนี่ยโหเฝอหางบง เป็นน้ำอ้อยผสมเจลลี่ น้ำอ้อยผสมเจลลี่ ส้มกับขาว หวาน หน่อยนึง โอเค
บางทีกูก็ยังไม่ชินกับการเดินบนท้องถนนที่ฮานอยนะคะ เพราะว่ารถเยอะมาก แล้วก็เขาอะจะขับด้านขวากันค่ะ แต่ก็จะพยายามระวังค่ะ
เพื่อนๆเรากำลังนั่งแกร็บนะคะ จะไปมหาวิทยาลัยวิหารวรรณกรรม มหาวิทยาลัยแห่งชาติ <laughs> โรงเรียน โอเคอ๋อตรงไปเดินไปอีก ตรงไป You see it? What? Sorry. Sorry, sorry. Pardon? What happened? <laughs> Okay. Okay. You want it? โอ้ย นี่นะเพื่อนๆ อยู่ด้านหลังนี้ ด้านข้างนี้มีกำแพงนี้ วิหารวรรณกรรมนะคะ โอ้โอ้ What happened? <laughs> What happened? โอ้ยสวยมากเลยถึงแล้วโอ้ยสวยมาก โอเค